อ่า
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาลองกินไอติมรส ที่มี3ชั้นนะคะ ชั้นแรก ก็จะเป็น เยลลี่ ชั้นที่2ก็จะเป็นไอติม ชั้นที่3ก็จะเป็นช็อกโกแลตนะคะนี่
อันนี้ชื่อ แพดเดิลป๊อป ครับ แพดเดิลป๊อป Octopus นี่ไง Octopus หน้าซองก็จะเขียนไว้ครับ เป็นกลิ่นสตรอเบอรี่แล้วก็ช็อกโกแลต นี่นี่นี่ ลองเลยดีกว่า เดี๋ยวละลาย อากาศร้อนแล้ว เนาะ แกะไม่ออกอีก อ้าว
บุ้ม โอ
นี่ก็เป็นซีรีส์ใหม่ของ
้
แพดเดิลป๊อป นะครับ ชื่อนี้เราได้ยินกันมานานแล้ว เอ้ย ไหนเป็นไง
หอมมากเลยค่ะ
ตัวสีฟ้าๆนี่ก็หอม หอมแบบไอติมอะครับ กลิ่นอะไรเนาะ
เยลลี่ค่ะ เอ้ยชนจมูกหมดเลย
เออ ใช่ใช่ เหมือนเยลลี่เปรี้ยวๆเนาะ ใช่ไหม เอากินเลยเหรอ จะลองเลยเหรอ อ่ะลองก็ลองอ่ะ เฮ้ยแข็ง
เย็น
เย็น นี่ฮะ ด้านในจะมีสตรอเบอรี่อยู่ ถ้าเรามองเห็นเนี่ย สีชมพูเนี่ย ด้านนอกเป็นสีฟ้าๆนี่เป็นกลิ่นอะไรเนาะ
ได้
ไหนดูสิ เขาบอกไหม อ๋อ กลิ่นองุ่นครับ ตรงสีฟ้าๆนี่จะเป็นเยลลี่กลิ่นองุ่น เด็กๆน่าจะชอบ ชอบไหม อ่ะ ชิมเลยอ่ะ ต้องกินองุ่นเป็นยังไง โอ้ เยลลี่เลยครับ เนี่ยกัดเข้าไปนี่เป็นเสียงเยลลี่เลย เหนียวเหนียว ใช่เลย กินสตรอเบอรี่ดีกว่า
สตรอเบอรี่
ก็เป็นกลิ่นสตรอเบอรี่ของวอครับ เป็นกลิ่นสตรอเบอรี่ของวอเลย ถ้าใครกินไอติมวอบ่อยๆบ่อยๆก็จะ น่าจะจำรสชาติได้ นะครับ แต่ว่าตัวเคลือบนี่จะเป็นกลิ่นองุ่น เป็นเยลลี่ แล้วช็อกโกแลตอยู่ตรงไหน
ช็อกโกแลตอยู่ด้านในสีชมพู
อ๋อ อยู่ด้านในอ่ะ
เดี๋ยวจะพิสูจน์ให้ดูว่าเยลลี่ตรงนี้มันเป็นเยลลี่จริงๆตรงนี้
กัดให้ถึงช็อกโกแลตได้ไหม ไหนโชว์ช็อกโกแลตให้ดูหน่อย อ๋อ มันปอกได้ใช่ไหม มันปอกยืดออกมาได้ใช่ไหม
เดี๋ยวกัดให้ถึงช็อกโกแลตให้ดู
อ้าว ถึงไหมเนี่ย
โอ้
โอ้
นี่
เออเฮ้อ
หักแล้วตรงนี้หักแล้ว
หักแล้วใครจะกินต่อเนี่ยทีนี้ <laughs> เอาไปเลยอ่ะยกให้ เหมาะกับเด็กๆมากครับอย่างเงี้ย แพดเดิลป๊อป สตรอเบอรี่สอดไส้ช็อกโกแลตแล้วก็เคลือบด้วยเยลลี่ องุ่น เดี๋ยวผมขอตัวไปหาอันใหม่ดีกว่า <laughs> อันนี้ยกให้เด็กไปเลย เชิญ อ้าว ขอตัวก่อนละกันสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ